ไหน ใครว่าชาวนาไม่มีทางเลือก ชาวนาผู้ที่ต้องก้มหน้าก้มตาในการทำนา ผิดนะจ๊ะ ชาวนายุคใหม่รุ่นใหม่มันต้องแบบนี้ มาดูฉีกกฎของการทำนา ฉีกกฎของการใช้ชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน มีความสุขและก็สนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ ชาวนารุ่นนี้ยุคนี้ เขาไม่ใช้แรงกันมากแล้วจ้า เขาใช้สมองในการทำงาน เขาใช้สมองในการทำนา เนี่ยลงแล้วข้าวหอมมะลิของสุรินทร์ที่ทุ่งอ้าว ที่จังหวัดน่าน มาเที่ยวมาชมกันที่กระท่อมทาซาน กำลังสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ทำนาไร้สารเคมี ปลูกผักไร้สารเคมี ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตร ทำไมอ่ะจบปริญญาแล้วมาทำนาไม่ได้เหรอ คิดผิดแล้ว จบปริญญาแล้วมาทำนา ทำยังไงให้มันแตกต่างกว่าคนอื่น ทำยังไงให้มันมีความต่าง ต่างคนต่างมุมมอง เรามีความคิด เรามีความสุขในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในเป็นแบบของเรา แล้วไงผักก็ไม่เสียเงินซื้อ ข้าวก็มีกิน พืชผักทุกอย่างปลูกขึ้นมาเองโดยไร้สารเคมี ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัว ได้มีเวลาอยู่กับคนที่เรารัก และที่สำคัญคือได้มีเวลาและก็ทำในสิ่งที่เราอยากอยากจะทำในทุกๆเรื่อง คนเรามีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน และทำไมไม่แบ่งเวลามาทำในสิ่งที่เรารักเราชอบล่ะ ไม่เคยมองในชีวิตของใครเลย ว่าเขาจะมีอะไรปล่อยเขาไป เราก็ใช้ชีวิตของเราเป็นแบบของเรา